เปิดโฉมหน้านางเอกร่วมช่องโผล่ยินดีเบลล่าราณีเพิ่งรู้ว่าเป็นเพื่อนรักกัน เพิ่งรู้ว่าเป็นเพื่อนรักกัน นางเอกร่วมช่องโผล่ยินดี นอกจากรับงานในวงการบันเทิงแล้วนางเอกสาวมากด้วยฝีมืออย่างเบลล่าราณี ยังเป็นเจ้าของที่ดินหลายแห่งทั่วประเทศไทยอีกด้วย เรียกได้ว่าบริหารการเงินอย่างคุ้มค่า และมองการไกลจริงๆ ขณะที่ล่าสุดสาวเบลล่ายังลองเอาดีด้านธุรกิจเปิดร้านคาเฟ่ดีไซน์สวยเก๋สาขากรุงเทพ ซึ่งอยู่ติดกับ บี ที เอส วงเวียนใหญ่ เรียกได้ว่าทั้งสวย ทั้งเก่งและขยันสุดๆ หนุ่มคนไหนได้ไปเป็นแฟนรู้สึกโชคดีเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแน่ๆ และล่าสุดแล้วณัฐพร หนึ่งในนางเอกร่วมช่องของเบลล่าราณีได้หอบดอกไม้มาแสดงความยินดีด้วย ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักอย่างมากมาย และวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดค่าตัวของสาวเบลล่าบอกเลยว่าช่วงนี้ฮอตสุดๆ ละครแน่นงานปังพรีเซนเตอร์เข้ามาแน่นมาก และสำหรับเรทค่าตัวเบลล่าราณีละครที่เธอเล่นอยู่นั้นอยู่ที่ แปดหมื่น บาท ส่วนค่าตัวของงานโฆษณาจะเริ่มที่ เก้า ล้านต่อชิ้น และสำหรับการออกงานอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทต่อครั้ง โดยปีที่แล้วเธอนั้นได้กวาดงานพรีเซนเตอร์ไปกว่า ยี่สิบ ตัวเลยทีเดียว